ขาเลาะอินดี้สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วของริมชายหาดทะเลบางแสน ริมชายหาดนี่เขามีการแจ้ง เตือนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเขาจะเปลี่ยน วันหยุดร้านค้าวันประกอบ กิจการร้านค้าริมชายหาดคือเปลี่ยนจากวันจันทร์เป็นวันอังคารเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่ 5 มกราคมนี้เองค่ะ สำหรับบรรยากาศวันนี้ ลมแรงมาก แรงจนกว่าจะปลิว <laughs> บอกยังเขื่อนลมมันแห้งคักนะแต่มันก็แห้งอีหลีละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแดดไม่ร้อนค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้า เพราะว่าพวกเราออกมาจากกรุงเทพแต่เช้าเพื่ออยากได้บรรยากาศที่แบบว่า อันสดชื่นแล้วอีกอย่างเรามาวันจันทร์ไงคะตรงกับวันจันทร์คนก็จะไม่ค่อยเยอะ ดูสิคะบรรยากาศลมแรงมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวริมชายหาดกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็ลงไปเยอะมาก บรรยากาศแบบโห สุดยอด สดชื่นที่สุด ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้เที่ยงแล้วเฮ้ย <laughs> ก็ได้เวลาใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปหาอีหยังแซ่บๆกินกันค่ะไป ก่อนสมัยตรงนี้เราสามารถปูสาดเอ้ย <laughs> ปูเสือนั่งกินกันได้ เดี๋ยวเราไปถามร้านค้าว่า เราจะปูเสือนั่งกินอาหารได้หรือเปล่า พี่ถ้าสั่งอาหารนี่นั่งทานตรงไหนได้
นั่งเสือนั่งโต๊ะฟรีบริการฟรีเลยค่ะ
บริเวณนี้เหรอคะอ๋อนั่งได้ใช่ไหม
ค่ะจ้ะ จ้ะหนูไปดูด้วยเดี๋ยวพี่ตามไปหน้าบริเวณนี้จ้ะล้มๆ
ไม่ หนู อ๋อ หนูนึกว่าเขาห้ามนั่ง
ค่ะ
หนูไม่เห็นใครนั่ง <laughs> โอเคค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่จ้ะไม่
เดี๋ยว นั่งบริเวณตรงนี้เลยค่ะพี่
จ้าจ้าจ้าพี่ติด
จ้ะ แล้วนี่คือเมนูของพวกเราค่ะ
อร่อย
อร่อย แต่ว่า มันกินท่ามกลางพายุทอร์นาโด
เหมือนขับมอเตอร์ไซค์กินข้าว
แต่มันอร่อยจริงๆนะยำอ่ะ มาสองรอบก็อร่อยสองรอบเลย จะบอกว่าถ้าเกิดบ่แซ่บออกมาสดน้ำเด้อ
ว้าว ใจของ ยำ
ชอบ เป๊ะเลยเนี่ย เป๊ะ
ว้าว
ขาเลาะอินดี้จะกลับแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวทะเลให้มีความสุข เจอกันใหม่ทริปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย